เมื่อประมาณ ห้า วันที่แล้วนะฮะผมได้ทำการโพสต์โพสต์หนึ่งลงไปในแถบชุมชนนะ ซึ่งเป็นโพสต์ที่ผมเนี่ยถามคนดูนะฮะว่าทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเล่นแบบไหนกันบ้าง ซึ่งก็มีคนดูมาตอบนะฮะถึง สามสิบ คอมเมนต์เลยนะ ซึ่งด้วยความที่คอมเมนต์มันเยอะขนาดนี้นะฮะถ้าเกิดผมทำแบบคลิปยาวทุก map เนี่ยมันก็น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะผมเลยคิดไอเดียหนึ่งขึ้นมาว่าแบบทำไมผมไม่ลองทำเป็นแบบคลิปรวม map ที่ตามใจคนดูบ้างอะแบบว่ารวบรวมคอมเมนต์ของคนดูที่แนะนำ map มาแล้วก็เอามาทำคลิป และก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้นั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้คลิปสุ่ม map แต่ว่าอยากให้แบบคลิปยาวๆเลยเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะเพราะถ้าเกิดผมแบบถูกใจ map ไหนเป็นพิเศษในคลิปนี้นะฮะผมอาจจะเอาไปทำคลิปยาวอีกทีหนึ่งนะโอเคก็การสุ่ม map ในวันนี้มันจะมี map อะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูเลยดีกว่าโดย map แรกที่คนดูเขาแนะนำมานะฮะก็คือ map บี ดี เอฟ เอส ครับแนวจำลองการตายที่รัสเซีย รัสเซียอีกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Roblox มันเป็นอะไรกับรัสเซียนะรัสเซียบ่อยเหลือเกินเอาละเอ่อ map นี้ใช่ไหม Be Dead Forever Simulator คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่าเกมทุกวันนี้มันไม่สมจริงเลยด้วยระบบ respawn ที่โคตรจะน่าเกลียดซึ่งเอาจริงๆคุณก็ไม่น่าจะสนใจมันหรอกแต่ถ้าเกิดคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี่คือเกมสำหรับคุณยินดีต้อนรับเข้าสู่ Be Dead Forever Simulator ซึ่งเป็นเกมที่การ respawn ถูกลบออก อ้าว <laughs> โอ้มาแล้วนะฮะตอนนี้ผมเป็นใครสักคนนะแล้วพวกนี้ทำอะไรกันวะเนี่ย เอ่อไหวไหมพี่ โอเคพี่พี่แกน่าจะเป็นปกตินะอ้าว <laughs> โกคูเราไปแล้วช้าก่อนครับรถเก๋งรถเก๋งช้าก่อนโอ้ยอ้วกโอ้โหตายเลยโอ้โห double kill นะฮะเฮ้ยนี่มันฉากเขียวอะไรวะเนี่ยเอ่อได้แบตมาด้วยแต่ถึงแม้เกมนี้จะไม่มีระบบ respawn นะฮะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่สามารถต้านพลังของการออกเข้าใหม่ได้นะเอาละเมื่อกี้ผมออกมาแล้วอ่าแล้วก็ไงต่อตรงนี้คือบ้านเลยเนี่ย ที่นี่คือที่ไหนเอ่ยที่นี่คือบ้านผมสามารถตายได้ไหม กดไมโครเวฟตายไหม ไม่ตาย แล้วตรงเนี้ยรายการอะไรเนี่ย รายการสักอย่างหนึ่งโจรกำลังยิงใครไม่รู้ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะสุดยอดมากนะฮะคือมีเสียงคนตายอะไรเพียบเลยนะแต่ว่าโอเคผมจะบอกว่าผมไม่เห็นคนตาย <laughs> เห็นละสวัสดีครับพี่พี่ไหวไหมอ้าวตายไปแล้วแล้วพี่แกเป็นภารโรงใช่ไหมเนี่ยเอาอะไรคนนี้โดนทับอีกแล้วอ้าวไปเรียบร้อย ว่าแต่มันมีแบบท่อน้ำกลางถนนด้วยเดี๋ยวลองไปสำรวจท่อน้ำดูเอาละลงมา ฟึบโอ้โหขาหักตกใจหมดก็เป็นเกมที่แปลกดีนะฮะถึงแม้จะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวกับรัสเซียตรงไหนนะแต่ว่า map ต่อไปนะฮะจาก ที วี Man นะเอ่อ Untitled Boxing Game ครับขอร้องมันเป็นแบบไออนิเมะใช่ไหมผมลืมไปแล้วมันเคยเห็น โอ พี แซด ที วี เล่นโอ้ my god เข้ามาแล้วนะฮะเคมรีวาร์ดแล้วก็เพลงติดลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่งปิดได้ไหมโอเคปิดได้แล้วสองคนนี้เขากำลังต่อยกันอย่างเมามันนะฮะโอ้โหแบบว่าไอ้คาปิบาร่านะฮะเจอกับคาปิบาร่านะเอาละต่อยกันไปต่อยกันมานะฮะอะไรไม่รู้นะต่อยกันมั่วมากอ้าวเรียบร้อยใครน็อกวะน่ะ ว่าแต่ถ้าเรามีท่าอะไรบ้างเนี่ยมีเอ่อ dash มีการ dash มีการเอ่อบล็อกสวัสดีครับพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เกี่ยวครับพี่โอ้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  มามามาดิพี่มาดิพี่ไหวไหมล่ะจะเอาไหมล่ะโอ้โอ้ออกโอ้ย โอเคต่อยไปต่อยมา สักอย่างหนึ่งโอ้ my god เอาละจังหวะนี้ต่อยหน้ากันต่อยกันมาไปกันกันมานะฮะสังเวียนไม่ต้องลงแล้ว <laughs> มามาต่อยกันกลางข้างทางเนี่ยแหละถอยกันก่อน ปุ๊บโอเคเคาน์เตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งออก มั่วมากนะจังหวะนี้อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งต่อยกันไปต่อยกันมาเฮ้ยใจเย็นครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าสองรุมหนึ่งดิเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร ไม่ได้ขึ้นสังเวียนด้วยซ้ำโอ้ยโอ้ยผมกำลังสู้เขาอยู่พี่อย่ามาสนผมตอนนี้โอ้ยเมื่อกี้จะกด ulti กดไม่ติดโอ้ยนี่ผมยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นสังเวียนเลยมันจะจบไหมในวันนี้แล้วพี่แกไม่ไปไหนด้วยนะรักกันเหลือเกินนะครับพี่เอาละรักกันมากๆเลยรักกันสุดๆโอ้ยโอ้ ulti เหรอหรืออะไรโอ้ ulti นะฮะอือจังหวะนี้ต่อยกันไปก็ต่อยกันมามั่วหมดเลยเอาเรียบร้อยน็อกเฉยเออเออขอ bye bye ได้ไหมพี่เอาเอา bye bye ไม่ได้ด้วย <laughs> พี่แกจะลุกแล้ว มาดิพี่ ปึ๊บปึ๊บ เอาออกเฉย เอาละจังหวะนี้นะฮะจริงจังเกมมิ่งอะไรไม่รู้แต่ว่าต่อยๆไปก่อนโอ้ยโอ้ย ปึ๊บ uppercut uppercut oh my god เกิดอะไรขึ้นไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล้มอีกแล้วจะล้มอีกแล้ว ฟึบโอ้ย เรียกว่าสู้กันยาวๆนะฮะจังหวะนี้ไม่จบสักที <laughs> มันล้มสามรอบใช่ไหม <laughs> โอเคเคาน์เตอร์เฉยอะไรไม่รู้ โอ้ยมันทำค่าทำไม่ตายโอ้โอ้โอ้จังหวะนี้นะฮะมันยายจะโดนลุมเละมาก โอ้ my god อะไรวะเนี่ยโดนต่อยเอือก โอ้ย ปึ๊บโอ้ my god ผมได้ท่าไม้ตายด้วยว่ะเอาละจังหวะนี้ท่าไม้ตายไปกันมานะฮะท่าผมแม่งไม่อลังการเลยว่ะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยจบละ จี จี ครับพี่เอาล่ะผมได้มาเจ็ดร้อยบาทนะฮะได้อะไรมาไม่รู้แล้วก็สุ่มสักอย่างหนึ่ง ได้สองสไตล์ spin สองสไตล์ spin คืออะไรเอ่ยอ๋อนี่เป็น spin แบบว่าถ้าไม่ตายใช่ไหมเป็นแบบสไตล์เลยประมาณนี้แล้วเขา add เพื่อนผมไปด้วยนี่คนไทยหรือเปล่าเนี่ย เอาละหมุนมานะฮะเจออะไรเอ่ยผมไม่เคยดูเมะมาก่อนนะ ได้อะไร ได้ hand roll อะไรคือ hand roll ไม่รู้แต่ว่าช่างไปแล้วกันเอาเป็นว่าแบบนี้มันเริ่มยาวแล้วไปเอ่อแบบอื่นต่อนะฮะเอาละ map ต่อไปนะฮะ Brookhaven Roleplay ครับเอาละฮะท่านผู้ชมนี่คือภารกิจที่ intense มากๆนะฮะเพราะว่าบ้านนี้เขาแบบเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะแล้ววันนี้ผมจะไปปล้นเซฟที่บ้านนี้กันเอาละก็ทำการเริ่มแผนการกันเลยนะฮะเอาละทำการปีนบันไดขึ้นมาก่อนเอ่อ มันมันต้องปล้นไงวะผมลืมไปแล้ว <laughs> สมัยก่อนปล้นบ้านคนอื่นเยอะมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ลืมแล้วเอ่อ ผมต้องเอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป ส่องมีใครอยู่ไหม เหมือนจะไม่มีจริงๆ เอาละทำการเตรียมเอาที่นอนวาง เอาที่นอนวางเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เข้ามาแล้ว แล้วจากนั้นก็ทำการบอม เอาละทำการเก็บเงินมาแล้วนะฮะ แล้วก็รีบออกไปโดยด่วนเลยนะ เอาละเตียงพร้อมออกออก แล้วก็บันไดรีบไปก่อนที่เขาจะมาเรียบร้อยนะฮะ mission complete แนวสงครามครับอ้าย ก็แนวสงครามนะฮะ เรามาอยู่กันในเกมรถถังกันนะ ซึ่งชื่ออะไรผมก็ลืมไปละเอาล่ะตอนนี้นะครับฝ่ายอักษะเนี่ยเรียกว่าบุกเรามาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เราจะไปเข้าทีมของสัมพันธมิตรกัน เอาละคันนี้น่าจะมีโงเฮงที่ดี น่าจะไปรอดอยู่ เอาละไปเลยเพื่อน เอาแล้วเพื่อนจะออกมาทำไมเนี่ย เอาเอาเป็นว่ารถถังผมนะฮะไม่มีใครเหลือแล้วนะ ผมมาสมทบกับคนนี้ดีกว่า น่าจะแบบไปรอดมากกว่า โอเคไหวไหมเพื่อนแถวนี้ ไม่มีใครเป็น driver เหรอ driver ก็มีนี่แล้วทำไมไม่ไปล่ะ ต้องการ เอ็ม จี เหรอ เอาละ เอ็ม จี พร้อมแล้วเพื่อน เอาละได้เวลาไปแล้ว เราเป็น Hellcat นะฮะ ว่าแต่ผมไม่มีอาวุธอะไรเลยอะมันมันแค่ให้นั่งเฉยๆอะเอาละช่างมันแล้วกัน ปิดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปโอ้ my god นั่นมันรถถังเยอรมัน โอ้โอเคก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปแบบว่าสุ่มเล่นแมพตามใจคนดูในวันนี้นะ ก็ซีรีส์นี้น่าจะแบบสามารถทำเป็น อี พี สอง อี พี สาม ได้นะ เพราะมันเป็นซีรีส์ที่ดูประชาธิปไตยดีนะ ก็ถ้าเกิดใครแบบมีความคิดเห็นไงเกี่ยวกับแมปนี้นะฮะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากแนะนำแมปเพิ่มอีกนะฮะ ก็สามารถมาแนะนำกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ผมก็อาจจะเอาไปทำเป็นคลิปสุ่มเล่นแมพตามใจคนดู อี พี สอง ก็ได้นะสำหรับเอ่อเมนใต้คลิปนี้ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย